J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเบียร์อีกครั้งนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดาวเคราะห์คืออะไร และดาวฤกษ์คืออะไร ไปดูกันได้เลยค่ะ มาดูความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์กันค่ะ ส่วนในเรื่องของดาวเคราะห์นั้น สหพันธ์ดาราศาสตร์สากล ได้ให้คำนิยามของดาวเคราะห์ไว้ดังนี้นะคะ อันแรกเลย ดาวเคราะห์ไม่ใช่ดาวฤกษ์ค่ะ ดาวเคราะห์ไม่ใช่ดวงจันทร์บริวารของดาวดวงอื่นๆด้วย และดาวเคราะห์นะคะ จะมีแรงดึงดูดมากพอที่จะทำให้โครงสร้างของดาวเป็นทรงกลมได้ นะคะ และดาวเคราะห์นะคะจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยอย่างน้อย ห้าร้อย ไมล์นั่นเองค่ะ และซึ่งตอนนี้นะคะนักเรียน ดาวพลูโตนะคะ ที่เคยเป็นดาวเคราะห์ดวงที่เก้าของเราเนี่ยในระบบสุริยะของเราเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เป็นดาวเคราะห์ของเราอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่กลายเป็นดาวเคราะห์แคระนั่นเองค่ะ ดาวฤกษ์นะคะที่เราเห็นทุกๆวันนะคะ ที่สังเกตได้ทุกวันนั่นก็คือ ดวงอาทิตย์ของเรานั่นเองค่ะ สำหรับดวงดาวที่เรามองเห็นในเวลากลางคืนนั้น เกือบทั้งหมดนะคะ จะเป็นดาวฤกษ์กันค่ะ ดาวฤกษ์ตามที่เรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆในสมัยป .สาม นะคะ เราจะบอกได้ว่า ดาวฤกษ์เนี่ยหมายถึง ดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นคำตอบที่ ถูกนะคะ แต่แสงสว่างคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญเพียงประเด็นเดียวที่จะตัดสินว่าดาวดวงไหนเป็นดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ค่ะ โดยนิยามแล้ว ดาวฤกษ์หมายถึงดาวที่สามารถผลิตพลังงานได้ด้วยตัวเอง มีลักษณะเป็นก้อนแก๊สมวลมหาศาล การที่มันผลิตพลังงานได้เองนั้น ทำให้เกิดแสงส่องสว่างขึ้นได้ ต่างจากดาวเคราะห์ที่มีแสงสว่าง แต่เป็นแสงสะท้อนจากดาวดวงอื่นนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามาดูนะคะ เรื่องน่ารู้ของดาวฤกษ์ของเราดีกว่าค่ะ ระหว่างดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์นะคะ ดาวฤกษ์เนี่ยจะเป็นก้อนแก๊สขนาดยักษ์ มวลทั้งหมดของมันจะอยู่ในสถานะแก๊สที่หนาแน่นยิ่งยวดเลยค่ะ หรือพลาสมา พลาสมาก็คือจะมีแก๊สนะคะประจุ แต่ยังไงก็ตามนะคะ แก๊สที่ยังเป็นแก๊ส หมายความว่าถ้าเราไปถึงดาวฤกษ์ได้ เราสามารถเดินผ่านมันไปได้โดยไม่ชนกับอะไรเลยค่ะ เพราะมันเป็นแก๊สนั่นเอง แต่ ใครจะเดินเข้าไปและทนความร้อนไหวล่ะ อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้นะคะ อย่างที่สอง นักดาราศาสตร์ประมาณการว่าจักรวาลของเราเนี่ยนะคะ มีดาวฤกษ์ประมาณ โอ้โห นับไม่ถ้วนเลยค่ะ อย่างที่สามนะคะ ดาวฤกษ์ที่อยู่ใกล้โลกของเรามากที่สุดก็คือ ดาว Proxima Centauri ค่ะ ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ของเราออกไปประมาณ สี่จุดสอง ปีแสงนั่นเองค่ะ ส่วนดาวฤกษ์ที่สว่างที่สุดที่ไม่นับดวงอาทิตย์ของเรานะคะ ก็คือ ดาวซิริอุสนั่นเองค่ะ หรือดาวโจรที่เรารู้จักกันนั่นเองค่ะ พอทราบคุณสมบัติคร่าวๆนะคะของดาวเคราะห์และดาวฤกษ์แล้วนะคะ ให้นักเรียนดูจากแบบฝึกหัดนะคะ หน้า สี่สิบเอ็ด ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า สี่สิบเอ็ด ได้เลยค่ะ จากข้อมูลนะคะ การเปรียบเทียบและการสืบค้นดาวเคราะห์และดาวฤกษ์นะคะ ให้นักเรียนบอกข้อแตกต่างระหว่างดาวเคราะห์และดาวฤกษ์มาค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ ให้นักเรียนบอกว่าอะไรที่ดาวเคราะห์และดาวฤกษ์เหมือนกันนั่นเองค่ะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ ไปทำกันได้เลยค่ะ
พวกเรา จันทศิริ รอรวมประสานสัมพันธไมตรี เชิดชูชาติธรรมรงพระทุนองค์ราชันยังยืนหยัดยึดหลักศาสนา ภูมิใจ หน้าที่แห่งนี้ เรามีดอกแก้วงามล้ำคำไข คติพจน์ของเราเปรียบปัญญาดังแก้วอันประเสริฐเลิศล้ำอำไพ คุณธรรมเป็นเอกเลขไว้ ดำรงไว้วิธีไทยนำธรรมชาติรื่นรมมารยาทงามล้นสามภาษาและกีฬาหนึ่ง พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา พวกเรามีรักและความยินดีมีรอยยิ้มให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา Boom dia da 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 boom.
Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. I, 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 I. Everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V, on the colorful day, I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity. Boom, dia, da, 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 boom. Well, we have the orange jasmine, beauty, cutie, bloomy here. Near or far, wherever we can go, yes we can. So we singing for that sling song, like a smile on the sunny day. Janta Siri now and forever. Whoa, whoa. I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go now and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V, on a colorful day, I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for eternity.
อ่ะเรามาดูเฉลยกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ทำได้กันบ้างไหมคะ เดี๋ยวเราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ดาวฤกษ์เนี่ยจะมีมวลมาก มีแสงสว่างในตัวเอง ในเวลาค่ำนะคะ จะมีแสงกระพริบ เพราะแสงของมันเนี่ยถูกหักโค้งในแบบและมุมต่างๆกัน และโดยชั้นของบรรยากาศที่มีอุณหภูมิต่างกันค่ะ เป็นรูปกลมมหึมาเลยที่ร้อนจัดที่สุด อาจมีก๊าซนะคะ ลุกโชนนะคะ ช่วงเหมือนกับดวงอาทิตย์ แต่ดาวฤกษ์ที่ใกล้เรามากที่สุดก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ ดาวเคราะห์นะคะจะมีลักษณะเล็กมีมวลน้อย บางทีก็ดูคล้ายๆกับโลกเรานะคะ เพราะว่ามันไม่มีแสงสว่างและความร้อน ที่ดาวเคราะห์นะคะ มีแสงนั่นก็คือเอ่อได้รับแสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เหมือนกับคล้ายๆกับการเกิดเงาที่กระจกเงาของเรานั่นเองค่ะ ข้อสังเกตง่ายๆนะคะก็คือดาวฤกษ์จะมีแสงสว่างในตัวเอง ส่วนดาวเคราะห์ไม่มีนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วให้ส่งที่คุณครูประจำชั้น จากนั้นนะคะ คุณครูเบียร์เนี่ยก็จะเอามาเช็คคะแนนเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนเองค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของคุณครูเบียร์และวิชาวิทยาศาสตร์แล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ให้กันและกัน ต่อเติมฝันนั้นด้วยความรักด้วยใจศรัทธา เชิญเรา มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งรักและความผูกพัน เราคือลูกฟ้าขาวเราคือความสดใสเราคือจันทศิริวิทยา เราคือจันทศิริวิทยา นี่คือจันทศิริวิทยา